สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน วันนี้ควันหลงและสรุปผลมวยไทยเจ็ดสีมาพร้อมกัน มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษนะ คึกคักมากๆ โดยเฉพาะคู่ชิงแชมป์ โอ้โห ขอบอกว่าทีมงานอบจนครพนม นำโดยดรธนบวรศิริคุณากรกุล ส่วนทีมงานนกเขากมสิบเอ็ด นำโดยเสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม โอ้โห วันนี้ทีมงานนกเขากมสิบเอ็ด ทีมงานอบจนครพนม ทำให้มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้ามีสีสันเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยุ่ง อย่างยิ่งนะไม่ใช่อย่างยุ่ง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาก็ดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ควันหลงมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้เดี๋ยวเล่ากันทีละคู่ทีละคู่คู่หนึ่งนะว่าว่านกเขากมสิบเอ็ดเจอเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้า นี่พูดกันตรงๆเลยนะ ว่าว่าเนี่ย ว่าว่าเนี่ยถ้าไม่มีลูกนับคำนะ ถ้าไม่มีลูกนับคำหงแดงมองว่าเสร็จ เพราะการยืนมวยทรงมวยของว่าว่าเนี่ย มองว่ามันหมดมันไม่มีสภาพเอาซะเลย นี่ถ้าไม่มีลูกนับคำนะ หงแดงมองว่าเพชรสมหมายแซงฉลุยอะแซงได้แน่ แต่วันนี้หวาหวามีคำนับ จึงทำให้เกมการชกออกมาสบาย เรทเปิดนะหวาหวาต่อ สามสอง หงแดงให้รอให้ต่อไปที่หวาหวา วันนี้คู่หนึ่งออกสตาร์ทเปิดหัวปุ้งนะ เข้าเลย โอ้โห วันนี้ เอฟ ซี หงแดงเฮฮาทั่วประเทศ คู่หนึ่งเปิดปุ้งเข้า ราคาก่อนชกนี่เบียดคู่ขี้สูสี นี่คือมวยไทยเจ็ดสีคู่หนึ่งนะ คู่แรกหงแดงให้ให้ไปที่หวาหวา เกมคันชกสนุก โอเคแม้จะได้นับคำ แต่หลังจากได้นับคำแล้ว หวาหวาทรงมวยนี่ โอ้โห ดูไม่ได้เอาเสียเลย มาที่คู่สอง คู่สอง เพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชรเจอสมิงแดง วอจักรวุฒิก่อนชกเนี่ยโอ้โห ขอบอกว่า บรรยากาศนู่นนี่นั่น มันมาฝั่งเพชรวิเศษหมด วันนี้หงแดงได้คุยกับเสี่ยไกลนะ เสี่ยไกลบอกว่าวันนี้ สมิงแดงนะ จะต้องปิดอาวุธของเพชรวิเศษให้ได้ ต้นต้นนี่เพชรวิเศษไปก่อนนะ โอ้โห ต่อยซ้ายขวาซ้ายขวา เป็นสมิงแดงนะเป๋ไปเป๋มาราคาทะยานไปเลย หลังจากนั้นงง เพชรพิเศษหมดเฉยๆยกสามยกสี่ออกไปเดินเป็นตัวแพ้อีกต่างหาก ชกออกทรงสารภาพ สุดท้ายแพ้คะแนนหลุดลุ่ย มวยคู่นี้หงแดงให้เป็นชอบสี่นะชอบไปที่เพชรพิเศษวันนี้หลักเหลี่ยม ไอ คิว อาวุธมวยดูดีกว่าจะเบียดนะ ใช้หลักเหลี่ยม ไอ คิว จะเบียดแต่สุดท้ายแพ้ก็ไม่ว่ากัน มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเจอทศกัณฐ์ช้างนครศรี หงแดงให้ต่อไปที่วุฒิกร วุฒิกรนี่หงแดงให้เป็นชอบสองเลยแล้วให้เป็นทีเด็ดด้วย วันนี้วุฒิกรไม่ทำให้ผิดหวังนะ วันนี้ได้เวทได้พิกัดได้สรีระ เล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าวันนี้หงแดงให้วุฒิกรเป็นทีเด็ด จิ้มไปที่วุฒิกรเล่นมวยตัวใหญ่มีไม่ด่า วันนี้ได้เปรียบพิกัดได้เปรียบเวทได้เปรียบสรีระรูปรูปร่าง วันนี้ทศกัณฐ์มาเล็กกว่า เดินเบียดเดินชนเหมือนเดินเข้าไปชนกำแพงนะโดนแล้วชนแล้วก็กระดอนออกมาชนแล้วก็กระดอนออกมาโอ้วันนี้เขาบอกว่า วุฒิกรมาใหญ่จริงๆ หงแดงให้วุฒิกร เป็นชอบสองเลทวุฒิกรต่อสิบเก้าให้ต่อไปที่วุฒิกร มาถึงคู่เอก คู่เอกบรรยากาศคึกคักมาก ด็อกเตอร์ ธนวรสิริคุณากรกุลบอกว่าวันนี้นะ แก้วนาคามาดีเป็นพิเศษ วันนี้แก้วนาคามาดีเป็นพิเศษ ยังไงวันนี้แก้วนาคา ไม่แพ้เขาแน่นอน ผมก็บอกว่า วันนี้นะถ้าแก้วนาคา ปิดนะ ปิดเข่านะ ผลักขวางหน้าแทงผลักขวางหน้าแทงหนีให้เร็วชิงออกอาวุธก่อน วันนี้ถ้าทำได้ แชมป์มีโอกาสมาอยู่ที่เอว แต่ถ้าทำไม่ได้เพชรฤทธิ์นะเป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงศอกคม ในเหนียวแน่น วันนี้ ถ้าทำได้ แก้วนาคา ก็มีโอกาสเป็นแชมป์แต่ถ้าทำไม่ได้เสร็จเพชรฤทธิ์ ผลการชกเป็นเหมือนที่คิดเลยวันนี้แก้วนาคาในสู้ไม่ได้นะ นอกนี่ก็โดนเยอะ โดนทั้ง ศอกแตก โดนเข่าวงในอ่วมวันนี้เล็กกว่าครบวงจร วันนี้สู้นะสามยกแรกสู้ได้ดีมากเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด สี่ห้าแพ้ขาด วันนี้ เพชรฤทธิ์มาตัวใหญ่ซ้อม พี เค บรรยากาศการชกการเชียร์ดีเยี่ยมสุดท้ายนะ เพชรฤทธิ์ป้องกันแชมป์ได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้าสรุปผลการแข่งขัน และควันหลง ยินดีกับ เอฟ ซี ที่สวนหงแดงหนึ่งคู่แล้วเข้าสี่คู่ ยินดีกับ เอฟ ซี ที่เข้าสามคู่ วันนี้นะเวลาหมดหมดเวลา ก่อนจากการ เอฟ ซี นะช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์เดินทางไปไหนมาไหนดูแลตัวเอง ไม่ดื่มเหล้าขณะที่ขับขี่ยวดยาน ถ้าง่วงนอนก็หยุดพัก เดินทางไปไหนมาไหนอย่าประมาท ช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพด้วย มีโอกาสน็อกนับได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าประมาท สวัสดีวันสงกรานต์วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ